ใครไม่ค่อยเชื่อหรอกเนาะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ ยอมกระเตกแล้วบางคนบอกว่าอัน มาหากินกับจำเลยนะคะ เคยมีไอ้นั่นนะมันต้องเป็นไอ้นั้นแน่ๆมันถามแอดหอมว่า อันเป็นไงมั่งนะคะ ทิ้งลูกทิ้งผัวมาอยู่กับจำเลยว่าได้อะไรกลับไปแอดหอมขับรถนะแอดหอมขับรถมาทางวังสะพุงนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะ มันยังไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครนะคะแอดหอมอ่ะเป็น FC ลุงป้า ดูข่าวลุงป้าร้องไห้กับลุงกับป้าตั้งแต่ไม่เห็นหน้านะคะ ที่จริงแล้วแอดหอมเป็นคนที่ไม่ลำบากไม่เคยทำอะไร ไม่เคยฉาบปูน ไม่เคยดำนา แต่ทำไมแอดไปที่ลุงแอดหอมไปทำแอดหอมเห็นเพื่อนๆพี่ๆทำเราพอจะทำได้แอดก็ทำนะคะ จริงๆ ตัวเองไม่ได้ว่าแบบอยากทำเอาหน้าหรืออยากทำเอาอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องเอาหน้านะคะ ไม่ต้องจำเป็นแอดหอมเคยนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมีคนยกย่องสรรเสริญนะคะ มาตั้งเป็น10 กว่าปีนะคะ FC ไปที่ไหนมีแต่คนยกมือไหว้นะคะ <laughs> วันนี้ก็ยังเป็นผู้บริหารระดับสูงบริษัทกิฟฟารีนนะคะพรุ่งนี้ก็เงินเข้ารอบ2แล้วนะคะ ไม่เคยนะคะที่จะนะคะ แล้วก็มีมาเม้นบอกว่าอีแก่นะสงสัยอัน FC ทิ้งมึงใช่ไหมวะนั่นนะป้าโถนะคะแอดหอมอยู่กับลูกกับเต้านะคะ ลูกให้เงิน ลูกดูแล ลูกไม่เคยให้ทำอะไร อยากกินอะไรไม่กินแต่รถแมคโครกับเครื่องบินเท่านั้นแหละจ้ะถ้ากินได้ก็คงจะกินนะคะ <laughs> เฮ้ย วันที่แอดจะมาพ่อจิมมี่ถามแอดหอมว่าถ้าแอดหอมกลับบ้านแอดหอมทำอะไรแอดหอมก็บอกพ่อจิมมี่ว่าแอดหอมก็เป็นคุณนายนะคะ มันเป็นเรื่องจริงแอดหอมอ่ะ <laughs> ถ้าพูดแบบไม่น่าเชื่อเนาะแบบว่าฉาบปูนก็เป็นแอดหอมบอกว่าไม่เคยทำนะ ดำนาก็เป็นนะคะแอดหอมเคยไปดำนาไอปากไออันนี้นอนนาด้วยนะ จะบอกให้ตอนนั้นมันเข้ามาหาลุงป้า